Trying to protect your soul. We are heroes tonight.
สวัสดี สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับ New Hacker นะครับ New Hacker TV นะครับผม เดี๋ยวนะครับ วันนี้ก็มีข่าวจะมาบอกนะครับผม มีเรื่องจะมาบอกแล้วก็ เรื่องกิจกรรมด้วย มีเรื่องจะมาบอก2เรื่อง แล้วก็ อีกเรื่องนึงก็คือกิจกรรมก็รวมเป็น3เรื่องนะครับผม เรื่องแรกเลยก็คือ <coughs> บุคคลใดนะครับที่ใช้โปรแกรมช่วยเล่นหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าโปรนั่นเอง ก็ ทาง GM เกม Crisis Action เขาแจ้งเตือนมาว่า บุคคลที่ใช้โปรแกรมเล่นหรือว่า โปรแกรมช่วยเล่น ทางเขาตอนนี้ก็ มาปราบปรามแล้วนะครับผม ก็ จะไม่มีการแบน3วันแล้วนะครับผม ก็เห็นเขาว่าจะแบนก็ขั้นต่ำคือ 10,000 ชั่วโมง 10,000 ชั่วโมงก็ตีเฉลี่ยก็1ปีนะครับผม ก็ใครที่ใช้โปรแกรมช่วยเล่นหรือว่าอะไรก็ช่าง ก็ระวังไว้บ้างนะครับผม แล้วก็ ช่อง YouTube หรือว่า Channel ใครก็ช่าง ที่สอนโปรแกรมช่วยเล่นก็จะโดนจับไปด้วยนะครับ ก็ ฝากไปบอกต่อละกัน ถือว่าเป็นความหวังดี นะ ฝากบอกต่อนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
ก็ฝากไปบอกต่อแล้วกัน ส่วนเรื่องที่สองที่จะฝากก็คือ เรื่อง การเกรียน ID เกมหรือว่าเรื่องแบบ การซื้อขาย ID เกมนะครับผม ก็อย่างว่านะครับผมตอนนี้ปัจจุบันนี้มีการซื้อขาย ID เกม Crisis Action กันแพร่หลายมากมาย ก็ปัจจุบันก็ทางเกม Crisis Action เขาอัปเดตตัวใหม่มานะครับผม ก็คือวันนั้นก็คงจะอัปเดตกันทุกคนนะครับผม ก็คือ ถ้า ID ที่เราซื้อมาหรือ ID ที่เราล็อกอินไว้ในเครื่อง ไม่ใช่ ID ที่เราสร้างในเครื่องนั้นๆจะไม่สามารถเติมเงินเข้าไปได้หรือว่าเติมเพชรเข้าไปได้นะครับผม ก็เหมือนกับเรารับ ID เขามาเล่นๆจงอยู่แล้วก็อยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆนะครับผมไม่สามารถ เติมอีเวนต์หรือว่า เติมซื้อปืนได้นะครับผม ก็ คงจะประมาณว่า ต้องเล่นไปสักพักนะถึงจะไม่ได้สร้างแต่ก็คงต้องเล่นไปสักพักใหญ่ๆ มันถึงจะเติมได้นะครับผม แล้วก็เรื่องกิจกรรมนะครับผมกิจกรรม250 Subscribe นะครับผม250 Subscribe นั้นก็ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผม ก็ จากตอนแรกที่ว่าจะแจกเป็นการ์ดเดือนหรือเติมเพชรเข้าไปก็คือตอนนี้ก็ไม่สามารถล็อกอิน ให้กับผู้โชคดีเพื่อที่จะเติมได้ ก็ทางเราก็จะคิด แล้วก็วางแผนใหม่ว่า จะแจกเป็นอะไรดีนะครับผม ก็ขอโทษด้วยละกันในความไม่สะดวกนะครับผมแต่มีแจกแน่นอนครับ เพียงแค่ แจกเป็นอย่างอื่นแทนอย่างเช่น แจกเป็น wallet ทุย แจกเป็น wallet นะครับผม <laughs> ลิ้นพันกันนะครับผมก็ จะแจกเป็น wallet แล้วกันแต่ก็ ต้องคิดให้มันดีก่อนเพราะถ้าทำอะไรผิดพลาดไป มันก็จะเข้าตัวนะครับผมเข้าตัวผมเอง ก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยว่าขอโทษมาที่นี้ด้วยในความไม่สะดวกนะครับผม แล้วใครที่ว่าจะแอดไลน์ผมมาหรือจะแบบ แอดเพื่อนในเฟซมาคือ ปกติผมไม่แจก ID ไลน์ให้ใครนะครับ ก็นานๆจะแจกสักคนสองคน ก็ เอาเป็นว่าถ้าจะ add ก็ add มาในเกมดีกว่านะครับผม ถ้า add มาในเกมคือ อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับ VIP 3 ขึ้น หรือถ้า VIP 1 ก็ได้นะ แต่ขออย่างเดียวคือคุณต้องเล่นกับผมได้ ก็คือลงชิงเจ้า ลง PVE ลงแรงได้นะครับผม ไม่ใช่ว่า VIP 1 แต่ไม่มีอะไรเลย หรือว่าเล่นอะไรไม่ได้เลย ผมก็ไม่รับนะครับผม ก็อย่าหาว่าผมไม่ดีหรือผมอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผม ก็ เอาเป็นว่าวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากเตือนๆกันแล้วกัน กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผม ก็เป็นความหวังดีจาก channel ของผมนะครับ แล้วก็ฝากเตือนไปสู่ channel ต่างๆ แล้วก็คนที่ใช้โปรแกรมเล่นนะครับผม ก็ฝากเตือนไปบอกเขาด้วย ใครที่มีเพื่อนพี่น้อง หรือคนรู้จักที่ใช้โปรแกรมเสริมโปรแกรมเล่น หรือที่เขาเรียกกันว่าโปรนะครับ ก็ฝากเตือนไปบอกเขาด้วย ถ้ามิฉะนั้นเดี๋ยวเขาจะโดนแบนมันก็เขาจะเดือดร้อน นะครับผม เพราะตอนนี้มีคนฟ้องร้องไปทาง GM เยอะมาก แล้วก็มีทั้งแคป บางคนก็อาจจะมีรูปอยู่ในนั้น ใครที่เล่นโปรนะ ก็อาจจะมีรูปอยู่ในนั้น แต่ เพียงแค่รูปถ่ายเขาจะยังไม่แบนนะครับ เขาต้องรอตรวจสอบก่อน ก็อย่างว่านะครับผม ก็ ฝากเตือนๆไปแล้วกัน ถ้าใครโดนแบนหรือโดนอะไรขึ้นมาแบบเนี้ย ก็ ผมก็บอกแล้วนะ ฝากเตือนไปละ ก็ ช่วยๆกันแชร์ความคิดเห็น ช่วยๆกันพูดถึง ว่ามันเป็นแบบนี้แล้วกัน ครับผมก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ